วันนี้เราจะมาพิชิตอะไรกัน
ฮะ
เพียนทองไหม
ตะเพียนทอง วันนี้ตะเพียนมาเยอะมากเลยเฮีย
นะ วันนี้ผมแต่งตัวเป็นใคร มาจากลุ่มแม่น้ำไม่ลุ่มแม่น้ำเรียกว่าเด็กคลองเด็กคลองดำเนินสะดวก <laughs> เด็กคลองดำเนินสะดวกมันหนีไม่ได้ที่จะต้องเจอปลาตะเพียนทอง นะราชบุรีเพชรบุรีมีเยอะนะครับ ลุ้นเลยผมกะว่าวันนี้เอาเต็มอ่ะ
เนาะเต็มนะเฮีย
เพียนทองเต็มสวิง
เฮ้ย สวิงนิสสันเฮีย
ยกขึ้นหรือเปล่า
ยกขึ้นไหมอะ
ยกไม่ไหวก็ดู
เฮ้ยเฮียเยอะมากเลยอะ โอ้ แล้วตัวใหญ่ๆเฮีย
อุ้ย
อุ้ยมันเยอะมาก เฮ้ยเฮีย
เอาอีกแล้ว โอ้เล่นทั้งฝูง
โอ้โหยมาทั้งแก๊งเลยอะเฮียปาร์ตี้ใต้น้ำ
เดี๋ยวไปดูมันไม่ใช่น้อยๆ อุ้ยคันหัก
อุ้ย